สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และสาวๆ ทุกคนทาง YouTube นะคะ วันนี้ก็เจอกันนันอีกแล้วนะคะ วันนี้นันจะมาสาธิตวิธีการเล่นฮูลาฮูปเล่นยังไงให้มีหุ่นที่ มีเอวคอดเล็กอย่างนี้นะคะ เล่นยังไงให้หุ่นสวยแซ่บนะคะ เล่นยังไงให้เราไม่อ้วน แล้วเราก็สามารถเรียกเหงื่อแล้วก็ ใช้ฮูลาฮูปได้ออกกำลังกายสำหรับเราทุกส่วนเลยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนอะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮูลาฮูปที่นันเลือกมาจะเป็นขนาดอย่างนี้นะคะ จะมีไซส์ที่ใหญ่กว่าตัวนันเป็นนันเลือกไซส์ใหญ่นะคะฮูลาฮูปไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์กลาง ทุกขนาดเล่นได้หมดนะคะ เราสามารถใช้ออกกำลังกายด้วยฮูลาฮูปได้ทุกขนาดนะคะ ครั้งแรกก็คือเราก็ เอาฮูลาฮูปใส่ไปที่เอว เราจะเริ่มจากการ บริหารช่วงเอวก่อนนะคะทำยังไงให้เอวเล็กคอแล้วก็มีซิกแพคนิดนึงอย่างนี้นะคะ เล่นยังไงให้เราได้ เหงื่อแล้วก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงเริ่มแรกก็คือเราเอาฮูลาฮูปนะคะ จับอย่างนี้นะคะ ไว้ตรงที่เราช่วงเอวเรา แล้วเราก็บิดไปทางนี้พอไปเสร็จแล้วเราก็หมุนเลย คนที่หัดเล่นใหม่ๆจะเล่นยังไงให้ได้ง่าย ๆนะคะ ด้วยการกางขาออกอย่างนี้ แล้วก็หมุนนะคะ อย่างนี้นะคะ พอหมุนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถปรับ ช้าเร็วมันก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราแบบถ้าเราอยากได้ช้าๆไปเรื่อยๆก็ได้ หรือถ้าเราอยากได้เร็วหน่อย มันก็จะเหมือนแบบร่างกายเราก็จะเร็วขึ้น แล้วมันก็จะเหมือนแบบเรียกเหงื่อได้เยอะขึ้นนะคะ ถ้า บริหารเอวอย่างนี้ เรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อ เราก็สามารถหมุนตัวอย่างนี้นะคะ พอหมุนตัวเสร็จ มันก็ทำให้เรา มาไม่เบื่อนะคะ มีอะไรเล่นได้หลาย ๆ อย่าง หรือไม่เราก็อาจจะเปิดเพลงก็ได้นะคะ ตามจังหวะไปจะได้สนุกสนานในการเล่นฮูลาฮูป หมุนอีกสักรอบหนึ่งอะ ถอยหลังก็ได้นะคะ เดินหน้าหน่อย แล้วแต่เรา ก็หมุน สายไปเลยค่ะ สายไปเยอะเพื่อให้เราได้ออกกำลังกายทุกส่วนให้เราเหนื่อยและเหงื่อออกแล้วเราจะได้ไม่อ้วนเราจะได้มีที่หุ่นที่ดี แล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ถ้าเราเล่นเอวเสร็จแล้วอะถ้ามีคนถามว่าเราอยากจะได้เล่นต้นขาทำได้ยังไงได้ค่ะ เอาไว้ที่ข้างล่างก้นอย่างนี้นะคะ ที่ขาแล้วก็บิดตัวไปแล้วเราก็หมุน อันนี้คือตรงช่วงต้นขา หมุนอย่างนี้เราก็จะได้ต้นขาที่สวยงามเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราหมุนใช่ไหมคะ ขาเราก็จะทำงาน แล้วเราลงมาตรงต้นขานี้ก็ได้นะคะ ตรงช่วงขาตรงหัวเข่า อันนี้เราก็จะได้ หัวเข่าที่แข็งแรง เพราะว่าเวลาที่เราโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยมันเหมือนกล้ามเนื้อขาเราจะได้ใช้งานแล้วเราก็จะเกร็งใช่ไหมคะ พอเราเกร็งเสร็จแล้ว ร่างกายเราก็จะเหมือนแบบเผาผลาญเยอะขึ้นแล้วเราก็จะแบบเหนื่อย แล้วเราก็จะได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ก็หมุนไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายต้นขาไปเยอะๆ อย่างนี้นะคะ ส่วนมากฮูลาฮูปนั้นจะเล่นทุกวัน30 นาทีตอนหลังจากตื่นนอนนะคะพอตื่นนอนเสร็จแล้วนั้นก็มาเล่น ฮูลาฮูปสัก30 นาที จากนั้นก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานนะคะ มันก็จะง่ายต่อคนที่แบบ ไม่ได้ไปฟิตเนสอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาไปฟิตเนสตอนเช้าเนอะเราก็เล่นอะไรง่ายๆอย่างฮูลาฮูปอย่างเงี้ยค่ะตอนเช้า นะคะ พอเราออกกล้ามต้นขาเสร็จปุ๊บเราอยากจะได้แขนทำยังไง ต้นแขนก็คือเราก็ยื่นแขนไปอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็หมุนฮูลาฮูปของเราไปเลย อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ อันนี้แล้วก็ได้ช่วงต้นแขนละ รับรองว่าเหนื่อยแล้วได้เหงื่อ แล้วก็จะไม่มีไขมันในร่างกายแน่ๆ นันรับประกันเพราะว่านันแค่สตาร์ทแค่ยังไม่ถึง5 นาทีเลยเนอะ ก็ เหงื่อออกแล้วอะค่ะ นี่นะคะก็หมุนไปที่ต้นเนื้อแขน ส่วนบางคนที่อยากได้ข้อทำยังไง ก็ใส่ฮูลาฮูปไปที่คอแล้วก็หมุนอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะได้ต้นคอนะคะ ช่วงต้นคอมันจะดีแบบเหมาะสำหรับสาวออฟฟิศนะคะ เวลาใครที่นั่งมีการเกร็งต้นคอมากๆ ปวดคอมากๆ เราก็ใช้ฮูลาฮูปเนี่ยการหมุนเหมือนแบบเป็นการนวด massage ต้นคอไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปฮูลาฮูป เล่นภายในส่วนต่างๆของร่างกาย โดยการเรียกเหงื่อและลดความอ้วนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่นันตั้งใจทำนะ อยากให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายกันเยอะๆ จะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็จะได้มีหุ่นสวยแซ่บอย่างนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบคิดว่าเป็นคลิปดีๆ ก็กด Subscribe ให้นันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย